มีเรื่องราวหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นไม่ไกลจากบ้านเราเลยที่นครหลวงเวียงจันทน์เป็นเรื่องที่เริ่มต้นเหมือนข่าวอาชญากรรมทั่วไปนะคะ แต่กลับจบลงด้วยภาพที่มันสะเทือนใจคนทั้งสองฝั่งโขงเลย เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งที่เสียชีวิตระหว่างการปะทะกับคนร้าย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเหตุการณ์นี้กัน จากข้อมูลในวิดีโอของช่องไทยลาวเดลี่ คือเราจะไม่ได้มาแค่สรุปว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่จะมาสำรวจกันให้ถึงแก่นเลยว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้มันกำลังตะโกนบอกอะไรเราอยู่ ทั้งเรื่องชีวิตของคนในเครื่องแบบ ความท้าทายด้านความมั่นคงที่มองไม่เห็น แล้วก็เสียงสะท้อนที่ดังข้ามแม่น้ำโขงมาถึงเราค่ะ
ใช่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ที่บ้านดงโดก ก็คือเป็นการปะทะกันระหว่างหน่วยรักษาความสงบ กับกลุ่มผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดรายใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่คดีคดีหนึ่ง ก็เพราะว่ามันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมาก ชัดเจนของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีชายแดนไทยลาวเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยครับ และครั้งนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตของเจ้าหน้าที่
งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องราวนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตัวตนของชายในเครื่องแบบคนนั้น ผู้เสียชีวิตคือพันตำรวจโทวิไลสังคมุนี เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยปฏิบัติการปกส ซึ่งก็คือหน่วยพิเศษที่รับผิดชอบภารกิจปราบปรามที่เสี่ยงอันตรายสูง อายุแค่ 37 ปีเท่านั้นเองค่ะ ฟังดูแล้วยังหนุ่มแน่นแล้วก็น่าจะมีอนาคตอีกไกลเลย
เป็นเจ้าหน้าที่ที่เพื่อนร่วมงานบอกว่ามีประสบการณ์สูง แล้วก็เป็นที่พึ่งของทีมเสมอเลยครับ แต่ในวันนั้นสถานการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก การปะทะเกิดขึ้นในระยะประชิดเลยนะครับ ขณะที่ทีมกำลังจะเข้าตรวจสอบเป้าหมาย ซึ่งเป็นจุดพักของเครือข่ายยาเสพติด กลุ่มคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยเปิดฉากยิงสวนออกมาทันที มันเป็นการปะทะที่รุนแรง และก็แทบไม่มีใครได้ตั้งตัวเลยครับ
แล้วจุดที่มันบีบหัวใจคนที่สุดอาจจะไม่ใช่เสียงปืนในที่เกิดเหตุนะคะ แต่เป็นความเงียบที่ตามมา โดยเฉพาะข้อความที่ภรรยาของพันตำรวจโทวิไลโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เธอเขียนไว้ว่า ลูกถามทุกวันว่าพ่อไปไหน ฉันตอบได้แค่ให้เขาฝันถึงพ่อในคืนนี้ โอ้โห ประโยคสั้นๆ แค่นี้แต่มันเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลเลยนะคะ มันทำให้เรื่องราวทั้งหมดหยุดนิ่ง แล้วเปลี่ยนจากข่าวอาชญากรรมกลายเป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวหนึ่งทันทีเลย
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากคือปรากฏการณ์ทางสังคมที่ตามมาหลังจากข้อความนั้น #ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในลาวนะครับ แต่มันข้ามมาฝั่งไทยด้วย กลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็วมาก คอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาอย่างเช่น ความสงบไม่เคยได้มาฟรี มีคนต้องแลกด้วยชีวิต มันสะท้อนว่าผู้คนไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นแค่ตัวเลขสถิติอีกต่อไปแล้ว
มันเหมือนกับว่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งกลายเป็นเรื่องส่วนตัวของทุกคนไปเลยอะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากคำว่า เจ้าหน้าที่ที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นภาพของพ่อคนหนึ่ง ที่ไม่ได้กลับไปกินข้าวเย็นกับลูกเมีย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่าเชื่อมโยงได้ และความรู้สึกนี้มันทรงพลังมากพอที่จะข้ามพรมแดนได้จริง ๆ มีตัวอย่างที่น่าประทับใจมากคือ การแสดงออกของคนไทยในจังหวัดชายแดน อย่างหนองคายบึงกาฬ หลายคนโพสต์ภาพจุดเทียนหน้าบ้าน พร้อมข้อความว่าส่งกำลังใจข้ามโขง หรือมีคนหนึ่งเขียนว่า แม่น้ำโขงกั้นแค่แผ่นดิน แต่ไม่ได้กั้นหัวใจของผู้คน มันทำให้เห็นเลยว่าสุดท้ายแล้วความรู้สึกของคนเรา มันข้ามเส้นพรมแดนไปได้จริง ๆ ครับ
พอได้ยินเรื่องราวจากครอบครัวแล้วก็เห็นพลังของโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ มันยิ่งทำให้สงสัยมากขึ้นไปอีกค่ะว่า ความกล้าหาญส่วนบุคคลแบบนี้ทำไมถึงต้องจบลงด้วยโศกนาฏกรรม มันเหมือนมีความเปราะบางบางอย่างซ่อนอยู่ในระบบที่พวกเรามองไม่เห็นอยู่
ศูนย์ยุทธศาสตร์ความมั่นคงลาว ที่เผยแพร่ในปี 2567 นะครับ จะเจอตัวเลขที่น่าตกใจมาก อย่างแรกเลยคือปัญหาอุปกรณ์ป้องกันตัว ข้อมูลระบุว่าเจ้าหน้าที่กว่า 40%ในพื้นที่เสี่ยง ไม่มีเสื้อเกราะกันกระสุนที่ได้มาตรฐาน
40%เลยเหรอคะ นั่นหมายความว่าเกือบครึ่งหนึ่งของเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เสี่ยงกำลังเอาชีวิตไปเสี่ยงโดยไม่มีเครื่องป้องกันที่ควรจะมี
หนักกว่านั้นอีกครับ ในจำนวนที่มีอยู่ ส่วนใหญ่ใช้งานมาเกิน 10 ปี คือมันเสื่อมสภาพไปแล้วตามมาตรฐานสากล
10 ปี โอ้โห นี่มันแทบไม่ต่างจากการใส่เสื้อยืดธรรมดาไปรับกระสุนเลยนะคะ มันป้องกันอะไรแทบไม่ได้แล้ว
มันน่าใจหายครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องเสื้อเกราะ ยังมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร อุปกรณ์วิทยุสื่อสารรุ่นเก่า มีสัญญาณที่จำกัดมากในพื้นที่ป่าเขา ซึ่งนั่นเป็นภูมิประเทศส่วนใหญ่ของลาวเลย หมายความว่าในสถานการณ์ฉุกเฉิน แค่เสี้ยววินาทีที่ติดต่อขอความช่วยเหลือหรือกำลังเสริมไม่ได้ มันอาจหมายถึงชีวิตของเจ้าหน้าที่ทั้งทีมเลยครับ
แล้วเรื่องงบประมาณล่ะคะ เป็นปัจจัยด้วยไหม
เป็นปัจจัยหลักเลยครับ ข้อมูลชุดเดียวกันชี้ว่าหน่วยปฏิบัติการระดับอำเภอขาดแคลนงบประมาณเฉลี่ยสูงถึง 45%ของที่ต้องการจริง ๆ และที่น่ากังวลที่สุดคือ ความไม่สมดุลของอาวุธ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องต่อสู้ด้วยอุปกรณ์ที่จำกัด กลุ่มอาชญากรข้ามชาติกลับมีอาวุธสงครามจากตลาดมืด ทั้งปืน AK หรือ M16 มันคือการต่อสู้ที่ไม่เท่าเทียมกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับเราส่งคนไปสู้รบด้วยความกล้าหาญกับหัวใจล้วนๆ แต่กลับยื่นอาวุธที่ไม่พร้อมรบให้เขา
สิ่งที่ข้อมูลเหล่านี้บอกเราตรงๆ ก็คือมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ แต่มันคือวิกฤตความพร้อมรบที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก ตั้งแต่อุปกรณ์ป้องกันตัวพื้นฐานไปจนถึงอาวุธ มันคือภาพสะท้อนของการถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเป็นระบบ มีคำพูดหนึ่งจากนักวิเคราะห์ของเวียนเทียนไทมส์ที่สรุปภาพนี้ได้ดีมาก เขาเขียนไว้ว่า ในยุคที่อาชญากรรมมีเทคโนโลยีและเงินทุนมากกว่าเจ้าหน้าที่ การยึดติดกับรูปแบบเดิมคือความเสี่ยงต่อชีวิตโดยตรง เป็นคำพูดที่แรง แต่ก็คือความจริงที่เจ้าหน้าที่ภาคสนามต้องเผชิญอยู่ทุกวันครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมปัญหาที่มันใหญ่แล้วก็หยั่งรากลึกขนาดนี้แล้ว มันก็ทำให้รู้สึกสิ้นหวังเหมือนกันนะคะ แล้วหลังจากเกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนี้ขึ้น มีความเคลื่อนไหวหรือแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีก
มีการตอบสนองทั้งในระยะสั้นและข้อเสนอในระยะยาวครับ ในระยะสั้นทันทีทางการลาวได้ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมา เพื่อไล่ล่าคนร้าย และที่สำคัญคือมีการประสานงานกับทางการไทยในจังหวัดหนองคายและบึงกาฬอย่างรวดเร็ว เพื่อติดตามเส้นทางหลบหนี ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือในระดับภูมิภาคที่ดีขึ้น
การประสานงานแบบนั้นน่าสนใจค่ะ แต่มันก็ยังเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ดีใช่ไหมคะ การไล่จับคนร้ายเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ทำยังไงไม่ให้เจ้าหน้าที่ของเราต้องไปเสี่ยงชีวิตแบบนี้อีกตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ นั่นจึงนำมาสู่ข้อเสนอในระยะยาวที่ถูกผลักดันอย่างจริงจังหลังเกิดเหตุการณ์นี้ ข้อเสนอแรกที่น่าสนใจมากคือโครงการที่ชื่อว่า Safe Officer Initiative เป็นโครงการนำร่องเพื่อจัดหาอุปกรณ์ป้องกันที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะหมวกกันกระสุน ให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงสูงก่อนเป็นอันดับแรก
โครงการ Safe Officer Initiatives ที่ว่าฟังดูดีมากค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันจะไปติดปัญหาคอขวดเรื่องงบประมาณ 45%ที่ขาดไปที่เราเพิ่งพูดถึงก่อนหน้านี้อีกหรือเปล่าคะ หรือว่านี่เป็นงบก้อนใหม่ที่ไม่เกี่ยวกัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลย ผู้เสนอโครงการนี้กำลังผลักดันให้มันเป็นวาระแห่งชาติ ที่ต้องจัดสรรงบประมาณพิเศษลงมาโดยตรง ไม่ใช่ใช้งบปกติของหน่วยงาน เพราะถ้ายังวนอยู่ในลูปเดิม ปัญหานี้ก็จะไม่มีวันถูกแก้ไข นอกจากเรื่องอุปกรณ์แล้วนะครับ ยังมีแนวคิดที่จะยกระดับการฝึก โดยเสนอให้จัดตั้งกองฝึกยุทธวิธีปฏิบัติการพิเศษขึ้นมาโดยเฉพาะเลย เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีทักษะในการรับมือกับสถานการณ์ปะทะที่เป็นอันตรายสูงได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น ไม่ใช่แค่การฝึกตามมีตามเกิด
แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องของ ARMS แต่เป็นเรื่องของคนด้วย ที่จะต้องพร้อมกว่าเดิม
ใช่ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องของข้อมูลก่อนลงมือปฏิบัติการ มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเสนอให้ปฏิรูประบบข่าวกรองไปเลย โดยให้ใช้ระบบ 3 ชั้น ก่อนเข้าปฏิบัติการเสมอ ชั้นแรกคือการรวบรวมข่าวกรอง ชั้นที่ 2 คือการส่งทีมไปยืนยันข้อมูลภาคสนามแบบเงียบๆ และชั้นที่ 3 คือการประเมินความเสี่ยงซ้ำอีกครั้ง ก่อนอนุมัติให้ทีมจู่โจมเข้าพื้นที่จริง ถ้ามีระบบแบบนี้ โศกนาฏกรรมที่บ้านดงดก อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับ เพราะทีมจะรู้ระดับความเสี่ยงที่แท้จริง และเตรียมตัวได้ดีกว่านี้มาก
แล้วเรื่องการดูแลคนที่อยู่ข้างหลังล่ะคะ ครอบครัวผู้เสียสละ มีการพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหม
ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากหลังเหตุการณ์นี้เลยครับ มีข้อเสนอให้ตั้งกองทุนดูแลครอบครัวเจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิตอย่างเป็นระบบ ให้เป็นกองทุนถาวรไปเลย เพื่อให้การช่วยเหลือไม่ใช่แค่เงินเยียวยาครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการดูแลระยะยาว ทั้งเรื่องการศึกษาของบุตร การจ้างงานคู่สมรส และการสนับสนุนทั้งจิตใจ เพราะการให้เกียรติผู้เสียสละที่ดีที่สุด คือการสร้างหลักประกันให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ และกำลังจะก้าวเข้ามาทำหน้าที่นี้ต่อไป
ยังมีอีกประเด็นที่คิดว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย คือสภาพจิตใจของเจ้าหน้าที่ที่รอดชีวิตกลับมา แต่ต้องเจอเหตุการณ์เลวร้ายซ้ำๆ
ถูกต้องที่สุดครับ เรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเช่นกัน มีแนวคิดเรื่องการสร้างโปรแกรม Post Operation Support เหมือนในบางประเทศอย่างเวียดนามหรือมาเลเซีย ที่จะให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้พบจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญหลังกลับจากภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อจัดการกับความเครียดสะสม ป้องกันภาวะ PTSD ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ภาคสนามคนหนึ่ง เขาบอกว่าทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติการ เราไม่ได้กลัวตาย แต่เรากลัวว่าถ้าเราเป็นอะไรไป ใครจะดูแลครอบครัวเรา ประโยคนี้มันยังก้องอยู่ในหัวผมอยู่เลยครับ การปกป้องเจ้าหน้าที่จึงไม่ใช่การปกป้องร่างกาย แต่ต้องปกป้องหัวใจของพวกเขาด้วย
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว การเสียชีวิตของพันตำรวจโทวิไลมันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนบุคคลจริง ๆ ค่ะ แต่มันได้กลายเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่ส่องให้เห็นรอยร้าวทั้งหมดในระบบ และเป็นจุดเปลี่ยนที่บังคับให้ทั้งสังคมต้องหันกลับมาตั้งคำถามอย่างจริงจังว่า เราดูแลคนที่ปกป้องเราดีพอแล้วหรือยัง
ใช่ครับ นี่คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย เพราะความสงบที่แท้จริงของสังคมไม่ได้เกิดจากการใช้กำลังเข้าปราบปรามเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความเชื่อมั่นว่า ผู้รักษากฎหมายมีความพร้อมและปลอดภัยพอที่จะทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ และเมื่อใดก็ตามที่เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าสังคมเห็นคุณค่าในสิ่งที่พวกเขาทำและเสียสละ ความกล้าหาญจะไม่ใช่ภาระของคนคนเดียวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นพลังของทั้งประเทศครับ
ทุกวันนี้ภาพของพันตำรวจโทวิไลที่ยิ้มกับครอบครัวก่อนจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้น ยังคงถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์ มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมาก ว่าภายใต้เครื่องแบบนั้นคือใครคนหนึ่ง คือพ่อ คือสามี คือลูก ที่เคยให้สัญญากับครอบครัวว่าจะกลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน
และนั่นอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เราควรเก็บไปคิดต่อกันนะครับ ครั้งต่อไปที่เราเห็นคนในเครื่องแบบ ไม่ว่าจะออกประเทศไหนก็ตาม เรามองเห็นเพียงสัญลักษณ์ของอำนาจ หรือเรามองเห็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่อาจจะเพิ่งบอกลาครอบครัวของเขาในเช้าวันนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่า เขาจะได้กลับไปเจอหน้าคนที่รักอีกครั้งหรือไม่
ความท้าทายที่เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญในภูมิภาคนี้มันมีหน้าตาแตกต่างกันยังไง แล้วแต่ละประเทศเขารับมือกับมันแบบไหน
ครับ เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันสะท้อนภาพของสงครามซึ่งหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกบนท้องถนนจริง ๆ แต่อีกเหตุการณ์กลับเป็นเหมือนเกมการทูตแล้วก็ปฏิบัติการทางยุทธวิธีที่ซับซ้อนมาก มันทำให้เราเห็นมิติของอาชญากรรมที่ต่างกันลิบลับเลย ตั้งแต่ระดับปลายเหตุไปจนถึงการจัดการกับต้นตอที่เป็นเครือข่ายใหญ่ ๆ เลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่น่าสลดใจในลาวกันก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ข้อมูลที่เรามีนะคะ ระบุว่าเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 ช่วงบ่ายๆ เกิดเหตุปะทะกันด้วยอาวุธที่บ้านดงโดกในนครหลวงเวียงจันทน์แต่ที่น่าเศร้าก็คือ สุดท้ายปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้เราต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ป้องกันความสงบ หรือปกสเป็นหนึ่งนาย ระหว่างการพยายามเข้าจับกุมคนร้าย
ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนภาพความจริงที่น่ากังวลในสนามปฏิบัติการจริงเลยนะ คือสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือ ระดับความรุนแรงของอาชญากรมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เหมือนสมัยก่อนที่คนร้ายจะเน้นหลบหนีเป็นหลัก แต่เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติด พวกเขาพร้อมจะสู้ตายเลยครับ
การที่คนร้ายกล้าปะทะแบบนี้มันเปลี่ยนไดนามิกในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไปเลยไหมคะ จากเดิมที่เน้นไล่จับ กลายเป็นต้องเตรียมพร้อมเข้าสู้รบทุกครั้งเลยหรือเปล่า
ประเด็นนั้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าบ้าบิ่นนะ แต่มันสะท้อนถึงแรงกดดันในตลาดขายยาเสพติด คือพอมีการปราบปรามหนักขึ้น เครือข่ายก็ต้องส่งยาในล็อตที่ใหญ่ขึ้น เพื่อลดความเสี่ยง
อ๋อ
พอเดิมพันมันสูงขนาดนั้น คนที่คุมของมาก็มีทางเลือกไม่มากนัก คือสู้ตายเพื่อป้องกันสินค้า หรือไม่ก็ถูกเครือข่ายตามเก็บที่หลัง มันเลยกลายเป็นสถานการณ์ที่บีบให้พวกเขาต้องใช้ความรุนแรงตอบโต้เจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงกล้าปะทะกันขนาดนั้น แสดงว่าอาวุธที่ใช้ก็คงไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแน่เลย
จริงอย่างที่ว่าครับ และนั่นคือประเด็นที่ 2 ที่น่ากังวลไม่แพ้กัน คือการเข้าถึงอาวุธสงครามได้ง่ายขึ้นมากในภูมิภาคนี้ การที่คนร้ายมีอาวุธหนักในมือ และก็พร้อมใช้งาน มันคือภัยคุกคามโดยตรง ไม่ใช่แค่กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ แต่ยังรวมถึงประชาชนทั่วไปที่อาจจะโชคร้ายไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วย มันทำให้ทุกพื้นที่กลายเป็นพื้นที่เสี่ยงได้หมดเลย
สถานการณ์แบบนี้ต้องสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่แนวหน้าแน่ ๆ เลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลก็มีการพูดถึงเสียงเรียกร้องให้มีการปรับปรุงเรื่องการดูแลเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การสูญเสียทุกครั้งมันกระตุ้นให้เกิดคำถามเสมอว่า เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้ยังไง ซึ่งข้อเสนอที่สรุปมาได้จากข้อมูลก็มีอยู่ 3 ด้านหลักๆ ที่ต้องทำควบคู่กันไป ด้านแรกเลยคือเรื่องการฝึกและยุทธวิธีที่ต้องเปลี่ยนไปตามรูปแบบของภัยคุกคาม คือต้องเน้นการประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงให้เฉียบขาดก่อนเข้าปฏิบัติการเสมอ ต้องมีข้อมูลข่าวกรองที่ดีพอ แล้วก็ต้องปรับยุทธวิธีการเข้าจับกุมให้รัดกุมแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับทีม
พอพูดถึงยุทธวิธีแล้วมันก็อดคิดถึงเรื่องอื่น ๆ ที่จำเป็นไม่ได้เลยนะคะ ทั้งอุปกรณ์ป้องกันตัวสวัสดิการต่างๆ เรื่องพวกนี้เป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ด้านที่ 2 ที่ต้องพูดถึงเลยคืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เสื้อเกราะกันกระสุน หมวกกันกระสุน อุปกรณ์สื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยนะ แต่เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่จะบอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่จะรอดชีวิตกลับบ้านไปเจอครอบครัวหรือไม่
ค่ะ
อันไม่แพ้กันคือเรื่องขวัญและกำลังใจ นั่นก็คือสวัสดิการ การประกันชีวิต และก็ระบบการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียสละ ที่ต้องชัดเจนแล้วก็เป็นหลักประกันที่มั่นคง
เรื่องสวัสดิการนี่น่าสนใจค่ะ ในข้อมูลมีการยกตัวอย่างกรณีที่เคยเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
มีการอ้างอิงถึงเหตุการณ์คล้ายๆกันที่บ้านศรีวิไลครับ ซึ่งครั้งนั้นครอบครัวของเจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิต ได้รับเงินอุดหนุนช่วยเหลือไปราวๆ 70-80 ล้านกีบ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าภาครัฐไม่ได้ทอดทิ้ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการยกระดับจากการช่วยเหลือเป็นรายกรณี ไปสู่การสร้างระบบสวัสดิการที่เป็นนโยบายหลักประกันที่แข็งแรงและชัดเจน มันคือการส่งสารไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา รัฐจะดูแลครอบครัวข้างหลังอย่างดีที่สุด มันคือสิ่งที่ซื้อขวัญและกำลังใจได้ดีกว่าคำพูดใดๆเลยครับ
เป็นการต่อสู้ซึ่งหน้าที่อันตรายมาก แต่ในเวลาไล่เลี่ยกันที่ไทยก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เป็นสงครามอีกรูปแบบหนึ่งเลยใช่ไหมคะ กับกรณีของเจ้าพ่อสแกมเมอร์ที่ชื่อเสือจื้อเจียง
ใช่ครับ เป็นภาพที่contrast กันอย่างสิ้นเชิงเลย จากการปะทะด้วยอาวุธ มาสู่ปฏิบัติการที่เงียบเชียบแต่ทรงพลัง
ตามข้อมูลที่เรามีนายเสือจื้อเจียงคนนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายธรรมดานะคะ เขาเป็นบุคคลสัญชาติจีนที่ถือสัญชาติกัมพูชา และเป็นตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังคาสิโนผิดกฎหมาย แล้วก็เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ขนาดมหึมา ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโกะที่เมียนมา
ขอเสริมตรงนี้นิดนึงครับว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโก้ที่ว่านี้ ในแวดวงความมั่นคงเขารู้กันดีว่า เป็นเหมือนพื้นที่สีเทาขนาดใหญ่ ที่แทบจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาลเมียนมาอย่างสมบูรณ์เลย มันกลายเป็นเหมือนสวรรค์แล้วก็ฐานที่มั่นของกลุ่มทุนจีนสีเทาหลายกลุ่ม ที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ตั้งแต่พนันออนไลน์ไปจนถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราคนไทยโดนกันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ
โห ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังเลยนะคะ พื้นที่ที่กฎหมายประเทศไปไม่ถึงแบบนั้น แล้วปฏิบัติการของฝั่งไทยเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2025 ทางการไทยโดยชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน ของกองบังคับการปราบปราม ได้เคลื่อนย้ายตัวในเสือจื้อเจียงจากเรือนจำกลางคลองเปรม ไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเตรียมส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีน ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นมากครับ
การใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษอย่างหนุมานเข้ามาคุมภารกิจนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ดูเหมือนจะเป็นการจัดเต็มเลยทีเดียว
บอกได้เยอะเลยครับ ประเด็นแรกสุดเลยนะ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความเป็นมืออาชีพของหน่วยงานไทย คือการจะเคลื่อนย้ายผู้ร้ายข้ามชาติระดับนี้ ที่อาจจะมีเครือข่ายพยายามชิงตัวได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันต้องอาศัยการวางแผนที่รัดกุมสุดๆ และการประสานงานที่แนบแน่นไร้รอยต่อระหว่างหลายหน่วยงานมาก
ค่ะ
ทั้งศาล กรมราชทัณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปจนถึงกระทรวงกลาโหม และที่สำคัญที่สุด คือความร่วมมือที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันกับทางการจีนด้วย
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การจับผู้ร้ายส่งกลับประเทศ แต่มันมีความหมายมากกว่านั้น
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นที่ 2 ซึ่งเป็นนัยยะสำคัญที่แท้จริงของปฏิบัติการนี้ คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและทรงพลังออกไปในเวทีระหว่างประเทศ การกระทำครั้งนี้เป็นการประกาศจุดยืนของรัฐบาลไทย ว่าจะไม่ยอมให้ประเทศไทยถูกใช้เป็นแหล่งหลบซ่อน หรือเป็นทางผ่านของอาชญากรข้ามชาติอีกต่อไป มันคือการทวงคืนความน่าเชื่อถือ แล้วก็แสดงให้โลกเห็นว่าไทยเอาจริงเอาจังกับปัญหานี้
อ๋อ
ซึ่งมันส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศในระยะยาว และยังเป็นการตัดท่อนน้ำเลี้ยงสำคัญของเครือข่ายอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย และคนในภูมิภาคนี้ด้วยครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่า เบื้องหลังมันซับซ้อนขนาดไหน การจะขยับตัวผู้ต้องหาระดับนี้คนหนึ่งนี่ต้องประสานงานกันแทบจะทั้งประเทศเลยทีเดียว พอเราเอาสองเรื่องนี้มาวางเทียบกันมันน่าทึ่งมากเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือภาพการต่อสู้ที่รุนแรงดุเดือด แล้วก็เต็มไปด้วยความสูญเสียในระดับท้องที่ ซึ่งต้องการการสนับสนุนด้านทรัพยากรและยุทธวิธีอย่างเร่งด่วน แต่อีกด้านหนึ่งคือปฏิบัติการระดับสูงที่ซับซ้อนและเยือกเย็น ซึ่งประสบความสำเร็จในการจัดการกับต้นตอของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ
ใช่ครับ มันคือภาพสะท้อนของสงครามกับอาชญากรรมในสองสมรภูมิที่แตกต่างกัน แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่เชื่อมโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เรามีนำเสนอภาพของสองสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงนะ แต่มันชวนให้เราตั้งคำถามต่อไปว่า ความรุนแรงระดับปฏิบัติการ ที่เจ้าหน้าที่ในประเทศหนึ่งต้องเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนั้น แท้จริงแล้วมันมีต้นตอ หรือถูกหล่อเลี้ยงมาจากเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติระดับสูง ที่อีกประเทศหนึ่งกำลังพยายามทลายอยู่หรือไม่
น่าคิดมากค่ะ
บางทีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ปกสในเวียงจันทน์อาจเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง ที่มีฐานรากมาจากองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ ที่บริหารงานโดยคนอย่างนายเสือจื้อเจียง ซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของพรมแดนก็เป็นได้ครับ ความเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นนี้ อาจจะเป็นความท้าทายที่แท้จริงที่ทุกประเทศในภูมิภาคนี้ต้องร่วมมือกันแก้ไขต่อไปครับ